สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรณอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และมีพระราชดำริให้ส่วนราชการต่างๆร่วมกันจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเกษตรแบบเบ็ดเสร็จขึ้นเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ ดำเนินงานในลักษณะเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้การพัฒนารอบด้านตามภูมิสังคม และขยายผลองค์ความรู้สู่ประชาชนเพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิตที่ดี การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการแบบบูรณาการร่วมกันพัฒนาจาก สิบสี่ หน่วยงาน มีกรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานหลัก กรมวิชาการเกษตรได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาพืชให้ได้พันธุ์พืชที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรขยายผลสำเร็จถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรได้นำไปปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ เป็นวิถีสร้างสุข กรมการข้าวได้สาธิตทดสอบและผลิตเมล็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ความรู้และขยายผลสู่เกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์ กรมหม่อนไหมได้พัฒนาถ่ายทอดองค์ความรู้สาธิตการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในระดับครัวเรือนให้แก่เกษตรกร สร้างคุณค่าให้เกษตรกรใช้ภูมิปัญญาสร้างผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่า กรมส่งเสริมการเกษตรสาธิตการจัดทำแปลงเรียนรู้การเกษตรแบบผสมผสาน การผลิตเมล็ดพันธุ์ ขยายผลให้แก่เกษตรกรหมู่บ้านรอบศูนย์เพิ่มมูลค่าผลผลิตสร้างรายได้ให้ชุมชน กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมการอนุรักษ์ดินและน้ำสาธิตการปลูกหญ้าแฝกเชื่อมโยงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินสร้างการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างยั่งยืน กรมประมงหนุนการผลิตเพาะพันธุ์สัตว์น้ำส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำแก่เกษตรกรมอบความรู้ฝึกอบรมติดตามผลการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้เกษตรกรสร้างการพัฒนาให้หมู่บ้านรอบศูนย์ กรมปศุสัตว์ พัฒนาสาธิตการเลี้ยงเพาะพันธุ์สัตว์ ขยายผล ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ สู่เกษตรกรในพื้นที่ ถ่ายทอดความรู้ผ่านกิจกรรมเลี้ยงสัตว์ภาคครัวเรือนและหน่วยงานของรัฐ สนับสนุนการปลูกพืชอาหารสัตว์ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกร กรมป่าไม้ ส่งเสริมพื้นที่ปลูกไม้เศรษฐกิจ สาธิต และทดสอบระบบวนเกษตร ส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีจัดทำแปลงเรียนรู้ของเกษตรกร ต้นแบบการสร้างแหล่งอาหาร สร้างความยั่งยืนให้พื้นที่ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช พัฒนาสาธิตการปลูกป่า เพาะชำกล้าไม้ขยายพันธุ์ บำรุงรักษาสวนป่า ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ประชาชน ให้เกิดการใช้ประโยชน์ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม กรมทหารราบที่ สิบหก จัดชุดประสานงานประจำพื้นที่ เพื่อประสานงานกับหน่วยงานที่เข้าร่วมปฏิบัติงานกับส่วนราชการ สนับสนุนโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ การทอผ้า อบรมย้อมสีธรรมชาติ ติดตามการปฏิบัติงานของสมาชิก กรมชลประทาน สนับสนุนการนำน้ำมาใช้ทำการเกษตรภายในศูนย์ และส่งน้ำให้เกษตรกรในพื้นที่ สองหมื่น ไร่ เพื่อสนับสนุนการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ ปรับปรุงระบบชลประทาน เพื่อเพิ่มพื้นที่การส่งน้ำให้แก่ราษฎร จังหวัดศรีสะเกษ เป็นศูนย์อำนวยการและประสานงาน ผลักดันโครงการ กิจกรรม และงบประมาณ เพื่อสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งในระดับส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และท้องถิ่น ให้บรรลุวัตถุประสงค์
กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้คำแนะนำส่งเสริมการบริหารจัดการแก่กลุ่มเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้
เกษตรสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินงานเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพการเกษตรให้แก่เกษตรกร ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ แหล่งศึกษาเรียนรู้แบบเบ็ดเสร็จ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความสมดุลที่มั่นคงได้อย่างยั่งยืน